สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวมีดกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวมีด Petrified fish นะครับ Petrified fish รุ่น ชื่อมีดรุ่นนี้น่ารักมากนะครับ รุ่นเบลูก้านะครับปลาวาฬนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเราแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ มือนี้ผมจะขออนุญาตใส่ถุงมือ นะครับ เพราะว่า เวลาจับมีดแล้วก็ ไม่อยากจะเช็ดน้ำมันมันหลายรอบนะครับอ่าโอเค มา ทีนี้ หน้าตากล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น กล่องกระดาษแล้วก็มีสัญลักษณ์ พี เอฟ นะครับ มันอาจจะมองเหมือน พี อี นะ หรือ E ตัวเล็กแล้วก็ E ตัวใหญ่ แต่จริงๆมันคือ P แล้วก็ F นะครับ Petrified fish กล่องเป็นกล่องสไลด์นะครับ พอเราสไลด์กล่องมาแล้วก็จะมีกล่องอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ เปิดออกนะครับ ด้านใน เขามีอะไรมาให้เราบ้าง ก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เป็นผ้าเช็ดมีด ซึ่ง ผมต้องบอกว่าใน Petrified fish รุ่นหลังๆนะครับ เขาก็จะให้พวกนี้มาอย่างอันเนี้ยเป็นของ พี เอฟ เก้าสี่เก้า นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นของ อ่า Petrified fish Beluga นะครับ ก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้นะครับ แล้วก็มีตัว อ่า แหวนรองนะครับ เป็นแหวนรองตรงจุดหมุนก็ให้มา เป็นสำรองนะครับ หรือจะเอามาเปลี่ยนก็ได้เป็นทองเหลือง หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกหนึ่งคู่ ส่วนที่มันมากับตัวมีดเนี่ยมันเป็นบอลแบริ่งนะครับ แล้วก็ มีน็อต นะครับ สีดำมาไว้ให้เปลี่ยน นะครับ คือตัวน็อตที่มากับมีดเนี่ยเป็นสีเงินนะครับ เป็นสีสแตนเลส แล้วเขาก็จะมีน็อตที่เป็นสีดำนะครับ มาเผื่อเราจะไปเปลี่ยนนะครับอ่า มีประมาณนี้นะครับ ที่มันมากับมีด แล้วหน้าตามีดเป็นยังไงนะครับ พอเราแกะกล่องมา มีดตัวนี้เป็นมีดพับขนาด full size นะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็จะถูกใส่มาในถุงซิปล็อกอย่างนี้ นะครับ เราก็ มาดูมีดกันนะครับ อ่า โอเค มีดนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะมี อ่า เป็น ป้ายแท็กนะครับ เป็นรูปปลา เป็น ถ้าเมืองไทยเราก็เรียกปลากระทงอะนะครับ ไอปลาที่จะ อ่า ปากมันแหลมๆอะนะครับ กระทง กระทงล่มอย่างเงี้ยครับ ปลากระทง อีกด้านก็เป็น โลโก้นะครับ Petrified fish นะฮะ ซึ่งมันก็จะถูกใส่คล้องมา ซึ่งเราก็ปลดออกได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเวลาจะใช้ก็ตัดมันออกแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวมีดกันนะครับ ตัวมีด ประกับเป็น ไมคาต้านะครับ แล้วก็ ใบมีดเป็น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เค นะครับเออ ทีนี้ตัว คลิปหนีบนะครับเป็นสแตนเลสแล้วก็จะ พิมพ์นะครับ เป็นเหมือนสกรีนไว้เบลูก้าเบลูก้ามันคือ ปลาวาฬนะครับวาฬตัวสีขาวๆลอง search ดูก็ได้นะครับ ระบบเปิดเป็น front flipper นะครับก็คือ จะต้องใช้ เปิดออกมาลักษณะนี้นะครับใช้นิ้ว งัดขึ้นมานะครับ ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับเป็น liner lock แล้วก็มี subframe เป็น stainless นะครับ liner lock เนี่ยมันล็อกขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะขยับขึ้นมาเป็น อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับตัวหมุดตรงนี้ก็จะมี อันนี้อันนี้คำน้ำมันนะครับ อ่าตัวน็อตตรงนี้ก็จะเป็น พี เอฟ นะครับสัญลักษณ์เขา อีกด้านก็ปกตินะครับ วัสดุใบมีดเป็น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ชื่อรหัสมีดตัวนี้ก็คือ pfp ศูนย์ หนึ่ง นะครับเบลูก้าอันนี้ด้ามเป็นสีเทา นะครับ ลักษณะคม เป็นแบบ convex นะครับ เป็นคมแบบ convex แล้วก็การเจียคมเนี่ยเจียขึ้นมาสูงมากนะครับขึ้นมาสุดเลยแล้วก็มีร่องเลือดนะครับสองฝั่ง ใบทรงเป็น drop point นะครับแล้วก็ ตัวคมมีดเนี่ยให้ แนวคมที่เยอะมากๆนะครับอ่าแล้วตัวนี้เป็นมีดดีไซน์นะครับถ้าสังเกตเนี่ยตรงนี้ นะครับมันจะ มันจะมี โลโก้นะครับประทับ เป็นรูปแรดนะฮะไลโน่ กล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำอ่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับมัน คือรูปตรงนี้เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของดีไซเนอร์ที่ออกแบบมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับชื่ออะไรเนี่ยผมขออภัยด้วยเขา จำไม่ได้จริงๆนะครับอ่าก็จะเป็น สัญลักษณ์รูปแรดนะครับตรงนี้ นะครับใบมีดฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น บอกรหัสว่าวัสดุใบมีดนะคือ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับรหัสมีดก็คือ pfp ศูนย์ หนึ่ง นะครับอ่า ระบบล็อกบอกไปแล้วนะครับว่าเป็น liner lock ระบบเปิดเป็น front flipper นะครับซึ่ง ก็ มีหลายคนนะครับแนะนำมาว่าให้ใช้ นิ้วก้อยหรือนิ้วนางนะครับสะกิดบริเวณร่องเลือดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเปิดใบมีดโดยไม่ต้องเอานิ้วไปเปิดตรง front flipper นะครับซึ่งมันก็เปิดได้นะครับอย่างนี้ นะครับ ใช้นิ้วนะครับ เกี่ยว บริเวณร่องเลือดนะครับ มันก็จะ ดีดมีดออกไปได้อย่างนี้ นะครับอ่า ด้านหลังนะครับมี checker มาให้ด้วยก็คือเป็นร่องกันลื่นนะครับอ่าแต่ว่าร่องกันลื่นตรงนี้เนี่ยเท่าที่สัมผัสนะครับ อันนี้ผมสัมผัสตอนที่ผมยังไม่ใส่ถุงมือไปแล้วแหละ คือด้วยความที่ระนาบของตัว checker เนี่ยมันระนาบเดียวไปกับตัวเฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สัมผัสด้านบนเนี่ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับอ่า ลักษณะประมาณนี้เป็นมีดพับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่เลย แล้วก็ด้านในเป็น ball bearing นะครับ บอกไปแล้วสองฝั่ง นะครับ อ่า ต่อมา ทีนี้มาดูตรงคลิปเหน็บ คลิปเหน็บตัวนี้มันเป็นคลิปแบบ คลิปสูงอะ่ะ คือพอเราเอามีดเหน็บในกระเป๋าแล้วมีดหาย เพราะว่า ตัว ด้านบนของคลิปเนี่ยมันมาสุดเลย แล้วมีดรุ่นนี้นะครับ รุ่นเบลูก้าเนี่ย มันมีอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นมีดพับ อื่นๆนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่าง อย่างถ้าเป็นยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่น เขาจะ ยึดนะครับ เป็นหมุดยึดอยู่ คลิปเนี่ยจะถูกยึดด้วยหมุดนะครับ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นของเบลูก้าเนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ มันค่อนข้างแปลกดี คือ ตัวคลิปเนี่ยนะครับ มันจะถูกฝังเข้าไปในเฟรม อ่า คือจะเห็นไหมว่าตรงเฟรมเนี่ย เฟรมมีดนะครับ เห็นไหม มันจะมีรูอยู่ รูเนี่ยมีทั้งสองฝั่ง คือคลิปหนีบเนี่ยสามารถกลับได้ซ้ายขวา นะครับ คลิปเนี่ยมันจะถูกฝังเข้ามาในเฟรม แล้วก็ ถูกยึดด้วยน็อตสองตัวตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราจะกลับด้านเนี่ย เราต้องเอาสกรูนะครับ มาไขน็อตสองตัวนี้ออก แล้วก็ถอดตัวคลิปหนีบเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้าน ถอดน็อตด้านนี้ออก เอาคลิปหนีบใส่ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันแปลกดีนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับ แล้วก็ตัวรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตเนี่ยโดนซ่อนอยู่ในเฟรมนะครับ คือมองด้านนอกเนี่ยไม่มีรู แต่ว่า พอเราพลิกดูเนี่ย มันมีรูร้อยเชือกให้เราอยู่ตรงนี้ ซึ่งรูตรงนี้ผมชอบนะ ด้วยความที่พอมันไม่มีรูข้างๆอ่ะ คือ คุณผู้ชมพอนึกออกไหมว่าถ้ามีดมันมีรู ข้างๆอ่ะ อย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง พอเวลาเราร้อยเชือกไปใช่ป่ะ มันก็จะเป็น ตุ่มๆเชือกป้อมๆอยู่ข้างๆตรงเนี้ย แล้วก็ห้อยลงมา อ่า นึกออกไหม เอ่อ มีตัวอย่างไหมอ่ะ นี่ตัวอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ย มันจะเป็นเชือกห้อยอยู่สองด้านอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะห้อยออกมา มันก็จะเป็นป้อมๆ แต่ พอเป็นเจ้า Petrified Fish Beluga เนี่ย มัน มันอยู่ในเนี้ย คือเราก็ดูก็ได้ว่าเชือกที่มันคล้องมากับมีดอยู่แล้ว คือมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหม มันก็จะเวลาเราใส่พวก อ่า สายคล้องหรือพวกเชือกพาราคอตเชือกล่มลงไปเนี่ย ไอแนวเชือกเนี่ยมันก็จะไม่มาป่องๆอยู่ข้างๆ มันก็จะเป็นแนวเดียวกับมีดไปเลย ซึ่งผมมองว่ามันดีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ว่าดีมากๆเลยเนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวว่าคมมีดมันจะมาสัมผัสกับเชือกอะเพราะว่า ด้านในเนี่ยมันเป็นมันตันเห็นไหมครับ ผมพยายามจะ ให้ดูว่า เนี่ยนะครับเห็นไหมคือด้านในมันเป็นพลาสติกตัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราพกใช้งานเนี่ย คือถ้าเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้มันก็ตัน คือถ้ามันไม่ตันเนี่ย พอเวลาเราพับมีดมา เฟรมด้านในเนี่ยมันทะลุถึงกัน มีดมันก็มีโอกาสที่ถ้าเชือกมันหนามากๆเนี่ย คมมีดมันจะมาโดนเชือก แต่ลักษณะอย่างเงี้ย คือ โอเคเลย เราไม่ต้องกลัวว่าเชือกมันจะขาดจากมีด จากคมมีดที่มาสัมผัสนะครับ อ่า ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ มีด Petrified Fish รุ่น เบลูก้านะครับ หรือมีชื่อรหัสว่า pfpศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามี แค่ไม่กี่เล่มนะครับ ในเมืองไทยนะ มีแค่ไม่กี่เล่มนะครับ มีไม่เยอะ อ่า มีไม่เยอะอีกทีดีกว่า นะครับ แล้วก็ เท่าที่ทราบข้อมูลล่าสุดมาก็คือ อ่า ในพวกเว็บ ขายของต่างประเทศนะครับ พวก อ่า AliExpress หรืออื่นๆนะครับ ของหมดแล้วนะครับ ส่วนในไทย เหลืออยู่แค่ไม่กี่เล่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ ลิงก์ร้านค้าไว้ใน top comment นะครับ คอมเมนต์บนสุดเดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะครับ ก็ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ หรือจะไปร่วมประมูลสนุกสนุกก็ได้ นะครับ ของแท้นะครับ ในไทยมีไม่กี่เล่ม นะครับ อ่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สำหรับเจ้า Petrified Fish รุ่น เบลูก้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ